รีวิวค่าพลัง Show Time Osimhen มาพร้อมกับสิ่งอย่าง Phenomenal Finishing นะครับถ้าอัพตันรวม booster แล้วในการที่ 105 แต่ว่าเราสอนน้ำตาล 107 ได้นะครับ ถ้าเกิดเข้าเงื่อนไข booster ครบเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเกิดใช้ position booster นะครับเล่นริมเส้นซ้ายขวาแล้วก็หน้าต่ำได้ค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของการทำเกมรุก speed ต้นความเร็วนะ stamina เสียดายนะ Kicking Power น่าจะปรับให้เป็น 90 ได้เนาะเลี้ยงบอลคอบอลก็ดีนะครับจ่ายบอลใช้ได้นะครับจบสกอร์คมกริบตั้งเตะปั่นโค้งก็ดีนะครับและที่สำคัญเลยคือ อากาศยานครับผมโอ้โหก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเราปรับความแข็งแกร่งกลายเป็น 90 นี่โหดเลยนะนี่เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับ Show Time ร่างเก่าให้ดูนะครับโอ้โหร่างเก่ามีเพียงแค่ความเร็วบวก2นะนอกนั้นนี่คือแพ้ร่างใหม่แบบกินขาดเลยนะนี่ผมขอลองเปรียบเทียบกับ Show Time เอ็มบัปเบ้ตัว 106 ให้ดูนะครับเอ็มบัปเบ้มีค่าพลังครึ่งบนที่โอ้โหดีกว่าหมดนะครับแต่ว่า Osimhen เกมรับดีกว่าซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเนาะส่วนถ้าเป็นสภาพร่างกายนะเอ็มบัปเบ้เร็วกว่า balance ดีกว่าแต่ว่า Osimhen อากาศยานแล้วก็ความอึดดีกว่านะถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานจริงโหผมว่าเอ็มบัปเบ้ยังกินขาดนะแม้ว่า Osimhen จะโออสูงกว่าก็ตาม สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลัง Osimhen นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 107 ให้กับตัน 107 เนี่ยเราต้องไป booster ในส่วนของ striker นะแบบนี้ 106 เนาะถ้าเกิดเราลงทีมใช้กับ boost โค้ชอย่างอินซากินะก็เป็นโค้ชที่หลายๆคนน่าจะมีนะจะอยู่ที่ 107 เป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหถือว่าโออสูงมากนะอย่างกับพวก big time เลยอะโออเท่ากับเบล big time เลยนะอย่างโหดนะครับแล้วก็ไส้ในเนี่ยผมว่ามันยังไม่สุดนะเราสามารถปรับไส้ในได้นะผมจะลดในส่วนของ passing ออกไปนะครับแล้วก็ dexterity ออกไปเหลือ 10 เนาะไปเพิ่มในส่วนของ kicking power นะให้เป็น 91 ไปเลยนะครับแล้วก็จะไปเพิ่มในส่วนของอากาศยานด้วยนะแบบนี้โอ้โหค่าพลังแต่หลัก 90 นี่คือเยอะมากๆนะสภาพร่างกายเนี่ยแต่หลัก 90 เกือบหมดเนาะเพียงแค่ balance นะครับถือว่าโหดจัดๆนะ Osimhen นะโอ้โหเป็นตัวที่แบบ overall แบบ over ล้นจัดๆนะแต่ว่ามันก็ต้องเข้าเงื่อนไขในการลงทีมให้กับนักเตะให้ครบ 20 คนอะไรเงี้ยนะถึงจะ booster บวก 3 ได้แบบสุดจัดนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเราลงทีมครบแล้วอะค่าพลังนี่คือแบบมันระดับ big time เลย over จัดๆนะใครไปเปิดมาได้นะแล้วก็แพ็คนี้น่าจะออกไม่ยากด้วยนะถ้าเปิดได้ผมว่าน่าลองเล่นแล้วก็ดูเป็นตัวที่โหดสุดๆไปเลยอะ